สวัสดีครับผมพบกับพวกเรานะครับวิน Challenger นะครับผม อันนี้เราคงจะเห็นเรือนร่างกล่องแล้วแหละน่าจะรู้อยู่ว่ามันคือตัวอะไรเนาะมันก็คือ Pit Viper งั้นเรามาเปิดกล่องเลยดีกว่าต้องบอกเลยว่ามันคือปืนซิงซิงที่ยังไม่ทำอะไรทั้งสิ้นเริ่มมานะครับในกล่องนะครับผมก็จะเจอ manual ที่เป็นของภาคสามลักษณะเหมือนเดิมทุกอย่างภาษากาย เหมือนเดิมเลยเช่นเคย กันชื้นให้มาสองซองเหมือนเดิมที่ magazine อันนึงที่ปืนอันนึงต่อไปปืนพร้อมจุก safety อ่า ขออนุญาตเอาจุกออกจุก รูปร่างกล่องรหัสรหัสของเจ้าตัวนี้ก็คือ อาร์ หกหนึ่งสี่ รูปร่างกล่องจะเหมือนกันเหมือนกับตัว Sand Viper แต่แค่ว่ามันจะเขียนว่า Pit Viper แทนแล้ว Combat Master Pit Viper ตรงนี้ Pit Viper ว่าด้วยเรื่องของตัวปืนดีกว่าซึ่งตัวปืนเนี่ยเราก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆจริงๆเลยมีแค่นั้นเลยซื้อเพราะสวย แต่มันก็สวยจริงมิติของปืนเมื่อใส่ magazine แล้ว ก็จะประมาณนี้ อ่า เป็น front serration เนาะตัวปืนเหมือนกับตัว Sand Viper เลยเขาเรียกว่า front serration ด้านหน้ากัดสไลด์มาเจาะ port ก็กัดสไลด์ด้านหลังมีศูนย์หน้าเป็น fiber optic เห็นชัดเจนมากใสแก้วเลยให้กล้องเห็นว่ามันมัน ชัดแจ๋วขนาดไหน ในเรื่องของศูนย์ก็เป็นศูนย์หลังก็เป็นศูนย์ใบมีดปรับซ้ายขวาได้และขึ้นลงได้ก็หมุดประกับด้ามเดิมก็เป็นลาย checker เป็นลาย สากสากแต่ด้านด้านหลังตรงเนี้ยเขาจะไม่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 สากจะเป็นประเภทแบบ เป็น dot เออเป็น dot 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 เรียงเรียงเป็นแถวเวลาจับ grip มันก็จะได้ไม่ไม่เจ็บมือมากแต่ได้ความรู้สึกว่าเกาะมืออยู่มีราง Picatinny ให้ติดไฟฉายหรือเลเซอร์ผมรู้สึกว่าเฮ้ย เขาทำออกมาเนี่ยมันค่อนข้างตอบโจทย์แล้วสำหรับคนที่เล่นเล่นทิ้งเล่นขว้างเนี่ยเล่นจนนกหักอ่ะแต่นี่ให้นกเหล็กมาเดี๋ยวขออนุญาตเอาแม่เหล็กละกันให้ดูยังไงดี อ่ะได้ยินเสียงเนาะ อ่ะเนี่ยเนี่ย เนี่ย
เนี่ยให้ดูนะเนี่ยไอ้ที กึบเห็นไหม เหล็กเด้อเหล็กเด้อ steel เด้อ
ทีเนี้ยถามก่อนว่าข้อดีที่มันที่มันเป็นเหล็กก็คือมันทนทานละหนึ่งแต่เรายังไม่รู้ว่ามันให้เหล็กมากี่ตัวซึ่งตรงนี้ผมตอบได้เลยว่ามันเริ่มแบบเป็นข้อดีของมันแล้วจากตัวรุ่นพี่มันคือเป็นอลลอยเขาตัวตัว Pit Viper เป็นเหล็กแล้ว เรายังไม่รู้ว่าข้างในอ่ะจะมีเป็นเหล็กอีกกี่ชิ้นไว้อัปเกรดแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอันนี้เรามารีวิวแบบลวกๆก่อนว่าปืนเป็นประเภทไหนยังไงมั่ง magazine ก็จะเหมือนกับตัวรุ่นพี่เลยก็ให้วาล์วสแตนเลสมาแล้วก็วาล์วเติมเหมือนกันสแตนเลสแล้วก็ส้นแม็ก เป็นสีดำเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยว เราจะยิงสดๆเลยทั้งๆที่ปืนมันยังไม่ทำอะไรทั้งสิ้นเลย
ไม่ต้องยิงโซนแล้วเอา ผมซื้อ
ซื้ออะไรครับ
เอาปืนมา เรียบร้อยเหรียญทองแรกคอนติเนนทัลเอาไหม
นี่มันเงินนะท่านไม่ใช่ทองนะ
เอาเนาะไม่เป็นไรแต่ก็ใช้ได้เหมือนกันเหรียญในโลกมาเฟีย
เอามานี่เอามานี่ ปืนเดิมๆนะครับผมปรับ hop ขึ้นสุดเลยเพราะตอนตอนเราไปก่อนซื้อเรายิงในงานมาลูกมันตกแต่นี้ใส่สามศูนย์แล้ว
ไปสามศูนย์ก็ตั้งด้านหน้าต้องดันให้สุดไปเลย
เออไม่รู้ว่าพี่ดันสุดเลยเป้าที่จะยิง
จุดไหนคุยกันก่อนดำตรงกลางนู้นใช่ไหม
ดูนิ้วดูนิ้ว
เออ เอานี้เอานี้นะ
ปึ๊บ โอเคอันนี้นะ
เอาเอออันนี้อันนี้โล่งๆยังไม่มีอะไรเพราะอันนี้อันนี้ถูกการยิงมาแล้วเอานู้นนะโอเคอ่ามาคุยกันรู้เรื่องมันจะได้ไม่
อันนี้ อ่าอันนี้อันนี้อ่า คุยกันรู้เรื่อง
จะได้ไม่ต้องแบบเดี๋ยวโฟกัสผิดจุดอีก
อ่าแต่แสงแยงตาพี่มากเลยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะยิงได้ยิงให้ยิงให้ดูเพื่อ
เขาเรียกว่า เพิ่มเพิ่มความ
สปิริตของ
challenge challenge หน่อย
สปิริตของการขายเอ่อการรีวิว
อ่าการรีวิว
เออขึ้นลำนะ มันต้องขึ้นแบบจอนไหม
อ่าจอเลยจอเลยจอเลย เอ้ย
ดูนาฬิกาด้วย แต่มันไม่มีนาฬิกานาฬิกาหนัง
เอาวาดก่อนไหมวาดไหม
ไม่ต้องว่าละนี่ส่งนี้ไปเฮ้ยมาเว้ยอย่างเงี้ยฮะ
เอาเลยนะ
พี่ยังไม่ได้ดูหนังเลยว่ะ
เฮ้ยต้องไปดูนุกนุกนุกบอกเลยนุก
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยดู นี่ขนาดปรับเฮิร์แล้วยังลงต่ำเลยเดี๋ยวเราลองยิงเลยดีกว่าลองยิงเบิ้ลยิงอะไรถ้าถ้าสมมติว่าเราเล็งแล้วอ่ะสีดำน่ะแล้วลูกยังอยู่กลุ่มเดิมแสดงว่าปืนโอเคไม่มีปัญหาก็เป็นที่ศูนย์เป็นที่ hop ค่อยไปว่ากันเพราะปืนใหม่ เบิ้ลได้กลุ่มขนาดนี้อ่ะเบิ้ลแล้วมันไม่กระจายคือเบิ้ลแล้วอยู่กลุ่มขนาดนี้เฮ้ย
เอาง่ายๆก็คือหรือกระสุนมันยังยังยังหนักอยู่หรือว่าไอ้มันคือยังปืนใหม่อยู่ปืนใหม่อยู่
ทำเล่น กระสุนหนัก ปืนใหม่กระสุนหนัก
เออปืนใหม่อยู่
แล้วก็ปรับ hop ชิบหาย
เออก็ต้องปรับ hop กันใหม่นะเพราะว่าเนี่ยไหมคือคืออันนี้คือเล็งดำใช่ไหม
เออ เออเล็งดำเล็งดำเลย
แล้วมันอยู่ในประมาณนี้
แล้วเบิ้ลตึ้ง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 เลยอยู่ประมาณนั้นเลยเดี๋ยวมันจะมีเซอร์ไพรส์กว่านี้
อ่าเอาเอาไว้เอาไว้ไปคลิปหน้าแล้วกันอันนี้เรามารีวิวให้ดู
เอ อเดี๋ยวมันเซอร์ไพรส์กว่านี้ถ้าอยากให้มีคลิปแบบนี้หรืออยากจะให้พวกเรา ทำอะไรเพิ่มเติม หรือมีอุปกรณ์ใหม่ๆ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นนวัตกรรมอีกแล้ว
อ่าก็ตอนนี้นะครับช่องเราเปิดสมาชิกแล้วสมัครได้นะแค่ขั้นต่ำเดือนละห้าสิบบาทเท่านั้นนะแล้วก็ถ้าใครชอบก็กด
ใช่ อ่า
Super Thanks มาด้วยเออการซื้อ Super Thanks และการสมัครสมาชิกก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนอย่างหนึ่งที่ทำให้เราได้มีของเล่นแบบนี้มารีวิวกัน
อ่า
เออ
อย่าลืมถ้าชอบพวกเราก็กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Challenger นะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้ะ
อ้าวนายช่างเดี๋ยวสงสัย
เออสงสัยว่า
thank you อ่ะไอ้เหี้ยนี่คืออะไร
อ๋อ to be continue
To be continue
เออเอางงสิ คืออะไร
อ้าว
to be continue อ่ะ
อย่าบอกนะว่าอ้าวหาเรื่องนี่คืออะไรอะไรคือของอะไรอย่าบอกนะว่าแต่งไอ้ตัวนี้
เอ้าใช่ อืม
เอาจริงดิ
เอาจริงสิในเมื่อในเมื่อเขาให้เหล็กมาเนี่ยแสดงว่ามันต้องทน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะต้องวิจัยใช่ไหมเดี๋ยวต้องวิจัยใช่ไหม
มันก็มีอะไรอีกเออมัน มันก็มีอะไรอีกนิดนึงที่มันต้องทน
อ่าก็คือวิจัยเลยแล้วก็พร้อมกับบวกตัวนี้
เออ เออ
โอเคงั้น
รับรอง รับรองแม่งจี๊ดกว่า Sand Viper ตัวเดิมอ่ะ
โอเคงั้นจัด
แล้วเดี๋ยวคอยดูมันต้องมีคนจะเอา
<laughs> อันนี้ซื้อมาขายต่อชัดๆเลยด้วย
นะ มันจะต้องมีคนจะเอา จะเอา จะเอา จะเอา
อื
หรือ หรือหรือถ้าไม่จะเอา
อ
หรือถ้าจะส่งมาแต่งอันนี้เดี๋ยวเราคุยกันส่วนตัวหรือว่า
อ่าหลังไมค์หลังไมค์
ไม่